ตอนนี้เด็กๆอยู่ตรงนู้นค่ะไปดูกันคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่ไปดูกัน
ค่ะ
เด็กๆค่ะ
ยังไงคะ ทำไมคะ เด็กๆเหรอ สวยหรือยังอะเราอะ
ยังไม่สวยคุณแม่อย่าเพิ่งพูด
ระวังผมจะไหม้นะคะม้วนนานแล้วอะ ผมไหม้แล้วค่ะ ควันขึ้นแล้วค่ะ ควันขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นข้างบนแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหทำไมเรียกจนซัดเลย
ฮะ
ทำไมเรียกจนซัดเลย
แปลว่าอะไรอะ